สวัสดีค่ะวันนี้แม่หมอใจดีจะมาพูดถึงการสวมแหวนกันค่ะหลายๆคนชอบใส่แหวนกันหรือเปล่าคะมาดูกันเลยสำหรับท่านที่ชอบใส่แหวนในนิ้วก้อยนะคะเขาว่าคุณเป็นคนที่มีวาจาคำพูดตรงไปตรงมานะคะคิดยังไงก็มักจะพูดออกไปแบบนั้นเลย สำหรับท่านที่ชอบสวมแหวนในนิ้วนางนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนให้ความสำคัญกับความรักค่อนข้างมากนะคะเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวอ่อนโยนแบบสุดๆไปเลยเหมือนกันค่ะสำหรับท่านที่ชอบสวมแหวนในนิ้วกลางนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนมีความอดทนสูงค่ะทำอะไรก็มักจะคิดตลอดเวลานะคะคิดมากคิดเยอะและก็ค่อนข้างเก็บงาความรู้สึกได้ดีเลยค่ะสำหรับท่านที่ สวมแหวนในนิ้วชี้เป็นประจำนะคะเขาว่าคุณเป็นคนที่ใจนักเลงกล้าเสี่ยงกล้าลุยกล้าได้กล้าเสีย,ย,ไ,สยไม่กลัวใครเลยละ่ะส่วนสำหรับท่านที่ชอบใส่แหวนในนิ้วโป้งนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนรักครอบครัวเป็นคนเสียสละนะคะทำอะไรก็มักจะคิดถึงคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเลย